เอาเว้ยเอาเว้ยมาแล้วมาแล้วช่วงสนุกของตัวเกมกำลังที่จะดำเนินมาแล้วนั่นเองนะฮะเนื่องจากว่าตัวเกมเนี่ยประกาศมาแล้วว่าเดี๋ยวเมปโปกำลังที่จะเข้าเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาคุยอะไรครับเมปโปกำลังที่จะเข้าเอากันตรงๆกันนะคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้แตะตัวเมปโปสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าเมปโปเนี่ยมันเป็นเรียกว่ามันเป็นลูกเรือแล้วกันแต่ที่เราจะคุยเนี่ยคือมันแทบจะการันตีอยู่แล้ว <laughs> นี่คือมึงการันตีเลยดีกว่า ต้นปีอ่ะชัดมากชัดเลยคือรออันนี้คือชัดเลยคือ1รอ2หนวดดำนะอาจจะมาเหมือนปีที่แล้วอ่ะคือกราฟต่อด้วยคุซันที่มันสู้กันใช่ไหมนั่นแหละอาจจะเป็นรอและหนวดดำครับแล้วก็ตัวที่3อ่ะอาจจะนอกแผนหน่อยถ้าเอาแบบหลักเดียวกันก่อนนะสมมตินะถ้าเป็นอย่างปีเนี้ยคือไอโบใช่ไหมปีหน้าอาจจะเป็นน้อง ไม่เรียกน้องเรียกว่าลุงม้าแทนเลยก็ได้คือแบบแหวกเลยอ่ะแหวกไปเลยนะครับโอเคก็เท่ากับว่าหรืออาจจะเป็นคอสกิลก็ได้นะจริงๆมันเป็นไปได้หมดเรื่อง EX อะตัวอะไรอีกเรื่องหนึ่งแต่เนื่องจากว่าการมาของเมปโปมันเรียกว่าแทบจะการันตีแล้วว่าหนวดดำอะมันมาส่วนรอเนี่ยมาไม่มาเนี่ยเราไม่รู้แต่เอาง่ายๆว่า เป็นตัวเลือกเพิ่มขึ้นมาละกันจากในตอนแรกที่ผมคาดการไว้นะหนวดดำ คอสกิลลุงม้านะครับแล้วก็นิกะบอนนี่แต่ผมบอกไปแล้วว่ารอบนี้ยังไงหนวดดำมันก็มา อันนี้คือชัดคือผมบอกไปแล้วว่ามามันต้องมารอบนี้ทำไมหรอเพราะว่ารอบอื่นมันไม่มีแล้วถ้าไม่มาตอนเนี้ย มันไม่มีแล้วเนื่องจากว่ากลางปีอ่ะมันจะเป็นไอ้พวกแบบ อะไรอ่ะเป็นพวก เอลบัฟไปแล้วและหลังจากนั้นเนี่ยก็อดวอลเล่ต่อมันจะไม่มีช่องที่จะให้โหนดดำเข้ามาแล้วครับถ้าจะมาต้องมาตอนนี้นี่แหละโอเคนะตัวรอก็น่าจะมาตอนนี้แล้วถามว่าให้รอมาเนี่ยคิดจะมาได้ไหมอาจจะคิดมาด้วยก็ได้ซึ่งอันนี้ยังตอบไม่ได้แต่คิดมันสู้กับแชงค์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแชงค์มาไปแล้วถูกไหมแต่ว่าไอ้รอกับโหนดดำอ่ะคู่นี้ยังไม่เกี่ยวหรืออาจจะเป็นโบอาก็ได้เพราะว่าโหนดดำไปสู้กับโบอา ได้หมดบอกเลยว่าได้หมดแต่ที่ผมการันตีรอบนี้ผมเชื่อว่าส่วนตัวนะโหนดดำยังไงก็มาแต่ไอ้ที่มาเพิ่มคือรอมากกว่าเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยว่าเมปโป้เนี่ยผมไม่รู้หรอกเป็นสายอะไรแต่จากที่ดูเหมือนว่าเป็น4ดาวนะเพราะว่าปีนี้4ดาวแม่งไม่มีเลยอ่ะคือโล่งเลยอ่ะปีนี้มันไม่มีผมเลยคิดว่าเมปโปน่าจะ4ดาวดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปใส่ใจมากอันนี้คือส่วนตัวคิดเองนะส่วนที่เหลือมันเป็นการคาดการณ์เนาะโอเคมาที่เหลือเนี่ยย้ำนะคลิปนี้หลักๆจะเป็นการคาดการณ์และคาดเดาใครไม่ชอบปิดไปเลยนะถึงตอนนี้คือปิดไปเลยจะได้ไม่ต้องแบบมานั่งเถียงกันแอดมึงนี่ก็เดามั่วไปเรื่อยคือปิดเลยอย่าฟังนะแนะนำว่าให้คนที่สำหรับรับได้ฟังเท่านั้นโอเคนะผมขอต่อเลยนะ มาเดี๋ยวผมจะคุยอยู่2ตัวครับรอกำหนดดำถ้ามาอันนี้เรียกว่าเป็นการคาดการณ์เรื่องเทรดตัวละครแล้วนะครับโดยผมจะเอาสารตั้งต้นเนี่ยเป็น3ตัว คิสรุ นิกะ และก็ในส่วนของแซเทิร์น ดังนั้นเนี่ยการออกแบบของมันจะต้องสู้ได้ทั้ง 3 ตัวนี้ เพื่อนๆลองคิดดูก่อนว่าหลักๆที่มันจะต้องมีคืออะไร เอาในส่วนของคิซารุก่อน ลดความเสียหาย แค่นี้คือจบเลย โอเคนะ อันดับต่อไปครับ นิกะล่ะ ถ้าจะเอารับมือนิกะคืออะไร def 1ลดความเสียหาย 2 def นะครับ 3 แซทเทิลก็คือหลักๆแค่ตัดหลอดเลือด กับซัดปิว หลักๆมีแค่นี้นะ โอเคนะ 3 อย่างนะ เอาละทีนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยว่าไอ้ทั้ง 3 อย่างเนี้ยมันจะอยู่ใน EX ตัวหน้า เก่งไม่เก่ง <laughs> คือตอนนี้ไม่ต้องเดาว่ามันจะใส่ในตัวไหน แต่ 3 อย่างเนี้ยใส่ในตัวใดตัวหนึ่งอ่ะ เก่งอยู่แล้ว บอกเลยคือแม่งมามึงเก่งแน่นอน เพราะว่ามันจะรับมือได้ 3 ตัวนี้คือมันเก่งอยู่แล้วไง โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันครับขอไล่เป็นในส่วนของตัวรอก่อนแล้วกันนะ ไอ้รอร่างหญิงเนี่ยไม่ต้องพูด <laughs> คือเกมมันคงไม่เอามา รอร่างผู้หญิงคือทำใจอ่ะ ผมบอกเลยว่าร่างนั้นคือทำใจไปเลย มาเดี๋ยวเรามาคุยในส่วนของรอบ้างครับ หลักๆรอมีอะไร ตัดเลือด พอมันตัดเลือดเนี่ย ถามว่าคิสรุมันย่นแค่ 80% ถูกไหม ถ้าโดนตัดเลือดเมื่อไหร่หรือนิกะเลือดต่ำกว่า 50 มันจะโดนสถานะได้ ถ้าโดนเมื่อไหร่ถามว่าแทบตายทั้งเป็นหรือไม่ ใช่ แม้ว่ามันจะตัดอยู่ที่ 80% 80% นะ เพื่อนๆคิดดีๆนะ 80% แต่ตอนโดนฟื้นฟูอ่ะ 45 วิ 45 วินะครับ 45 วิ 80% แม่งรอ 10 วิ ได้เลย เห็นปะแปะคือมา 10 วิอ่ะ แล้วมันเป็น 10 วิที่คุณจะตายอ่ะ 10 วินี้แหละ ที่คุณจะตายเอาอ่ะ แล้วถามว่าตัวละครรอมันมีตัดเลือดไม่ มันตัด เรียกว่าตัดการฟื้นฟูเลือด ถามว่ามันสามารถตัดหลอดเลือดได้ด้วยหรือไม่ กันแซทเทิล ได้ บอกเลยว่าทำได้ครับ ดังนั้นเนี่ยไอตัวละครรอมาเก่งแน่ <laughs> เก่งแน่ มันมาไม่ต้องพูด โอเค อันดับต่อมาที่เราจะคุยครับ เห็นไหมเอ่ยว่ามีสร้างความเสียหายกับศัตรูที่ โดนตัดฟื้นฟูเลือดอยู่ด้วย ดังนั้นเนี่ย ไอสร้างความเสียหายแม่งก็มา คุณลองนึกภาพอย่างตัวละครชอปเปอร์แล้วกัน อันนี้เดี๋ยวขอย้อนก่อน ทำไมต้องชอปเปอร์ เพราะมันชัด ชอปเปอร์เนี่ยเมื่อโอเค attacker โจมตีพวกไอเพิ่มพารามิเตอร์ทั้งหลายอะครับ มีเพิ่มเมื่อไหร่ ตีแรงขึ้น 50% มันแรงตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยคิสรุโดนชอปเปอร์เตะดอกหนึ่งหรือครั้งละเนี่ยส่วนใหญ่ 3-4 พันได้เลย ถ้าเอา 50% ตรงนี้ออกมันจะเหลือแค่พันนิดๆ 2,000 เองนะ แต่พอมันมีอะครับ 3-4 พันเลยนะ อันเนี้ยเรียกว่าตีปกติในตอนที่ def เต็มนะ แต่ถ้าไม่เต็มมาแล้วตีอ่ะมัน 2,000 แต่ถ้าเอา 50% ตรงนี้ออกอ่ะมันจะเหลือแค่เท่าไหร่ 1,500 มันคือมันจะลดไปเยอะเลยนะ ชุดหนึ่งอ่ะเบ็ดเสร็จจาก ถ้าตีปกตินะ ชุดหนึ่งถ้าไม่มีไอเนี้ยนะ อยู่ที่ 4,000 อะแต่พอมีเนี่ย 8,000 เฮ้ย 3,000 เลยนะมึง เยอะมากนะ หรืออาจจะเป็นหมื่นด้วย ถ้า def เต็มเหรอ ชุดเดียวตายเลย ถ้า def เต็มนะ ผมเตะคิสรุอยู่ดอกหนึ่ง 6,000 อะ ดอกละนะ เตะธรรมดานะ skill ไม่ต้องพูดตายแน่นอน ดังนั้นเนี่ยไอตัวละครรออ่ะมันจะมีอันเนี้ยขึ้นมาด้วย ที่ผมมองนะ ดังนั้นยังไงก็เก่ง ไอตัวรอนะ ถ้าแม่งออกแบบมาแบบนี้คือเก่งแน่นอน เนื่องจากว่ามันมีพวกตัดเลือดแล้วอ่ะไอพวกการ 80% ทั้งหลายอ่ะ เกลียด มีเหมือนไม่มีอ่ะผมพูดเลยเพราะว่ากว่าสถานะตัดเลือดจะหายอ่ะคุณจะตายก่อน คิสรุปัญหาของมันก็คือ skill หนึ่งมันเด้งเลือด และถ้าคุณเด้งเลือดไม่ได้อ่ะในการเลือดเต็มร้อยมันก็ไม่ได้ผลละ คือแบบ โหดเกิน รอแค่ตรงนี้ก็โหดแล้วนะ นุชออกเลย อันดับต่อมาครับที่เราจะคุยก็คือว่าอย่างตัวละครรอปัจจุบันเห็นป่ะมันมีลดความเสียหายอยู่แล้ว ผมเลยบอกไงว่าเดี๋ยวมันจะมีเพิ่มขึ้นไปอีก แต่ว่าแบบ 30% ไหม 50% ไหมอันนี้ตอบไม่ได้ แต่มีแน่นอนนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอตอนนี้เราไม่รู้หรอกว่ามันจะตัดกันหลอดเลือดได้หรือไม่ ตอนนี้ตอบไม่ได้ ย้ำก่อนนะ ตอนนี้ตอบไม่ได้นะครับ แต่สิ่งที่มีแน่ๆเนี่ยคือการสถานะกับตีแรงและตัดเลือด ชัวร์ 100% เท่ากับว่าถ้ารอมานิกะกับตัวคิสรุโดนแน่นอนแซทเทิลยังไม่กล้าต่อเพราะถ้ารอเป็นสายวิ่ง ส่วนตัวเชื่อว่ายังไงก็ต้องทำมากันได้แน่ๆ ส่วนตัวเชื่อแบบนั้นเลยนะ กันแน่นอนที่เหลือก็ค่อยไปดูสายว่าเป็นสายอะไร ถ้าเป็นโล่อาจจะไม่ได้มีการตัดหลอดเลือด ถ้าเป็นโล่นะ แต่ถ้ามันเป็นโล่จริง ยังไงมันก็ต้องทำอะไรมาบางอย่าง หรืออาจจะเป็นโล่ที่มี damage หรืออาจจะเป็น roam เหมือนตัวนี้ก็ได้ พอใช้ skill ที่ 2 มัน roam ตีหนึ่งทีแล้วแม่งตีเหมือน 2 เท่าอะครับ ดังนั้นอะถ้าเวก้าพังโดนก็อาจจะไม่ไหว เพราะว่าล่าสุดเวก้าพังเก่งสุด แต่เวก้าพังมันจะเก่งกับพวกแบบเผ่ามังกรฟ้า เอ้ยไม่ไอพวกกองทัพเรือใช่ไหม ซึ่งรอแม่งไม่ใช่ เวก้าพังโดนตีเข้าแน่นอน ที่เหลือก็เป็นยังไงเดี๋ยวไปลุ้นอีกทีแล้วกันนะ อันนี้คือพูดแค่ถึงตัวรอก่อน ต่อมาคือแค่นี้ก็เก่งเลยใช่ <laughs> โอ้คือบอกแล้วคาดการณ์ส่วนใหญ่แม่งไม่พลาดหรอก มีหนึ่งในนี้พอบอกยังไงก็มีอ่ะต่อมาหนวดดำหนวดดำหนวดดำไฮไลท์ของมันคืออะไรก่อน หลักๆเนี่ยเก่งกับพวกกินผลไม้ปีศาจซึ่งหลายๆคลิปผมพูดไปแล้ว แต่คลิปนี้เจาะจงแบบเฉพาะไปเลยนะ กินพวกผลไม้ปีศาจทั้งหลายโดนหนวดดำทั้งหมดและเป็นไปได้สูงมากครับ อย่างยกตัวอย่างก่อนจะได้เห็นภาพตรงกันเนาะ อย่างตัวละครนิกะเนี่ยมันตีแรงกับพวกกองทัพเรือใช่ไหม แรงขึ้น ไอ้ที่น่ากลัวคือหนวดดำจะแรงขึ้นกับกินผลไม้ปีศาจ 100% โคตรน่ากลัวเลยอะอ้าวแรงขั้นไหน ส่วนใหญ่กินผลไม้ปีศาจแทบยกเกม ใช่ไหม แทบจะยกเกมอยู่แล้วนะ และถ้าไอ้ตรงเนี้ย 100% เมื่อไหร่เอาง่ายๆสตุตซี่เลยไม่ต้องเยอะ เอาแค่สตุตซี่อะครับ มัน 100% นิกะโดนทีดองเท่าไหร่อะ 15,000 อย่างเงี้ย นี่คือแบบสตุตซี่ damage ยังไม่จัดจ้านนะ เพราะว่า status ตั้งต้นอ่ะมันยังเป็นโล่ แต่ทีเนี้ยถ้ามัน 100% แล้วพวกผลไม้ปีศาจเอาแค่ skill เนี้ย อันเดียวเนี่ยแม่งไม่ต้องพูดเลย อันเดียวก็โอ้โห อันเดียวก็จี๊ดบอกเลยจี๊ดแบบจี๊ดเลยจี๊ดมากด้วยโอเคในส่วนต่อมาแม่งยังเสือกมีลดความเสียหายเพิ่มความเสียหายมาแน่นอนสำหรับพวกกินผลไม้ปีศาจดังนั้นเนี่ย พวกกินทั้งหลายก่อนนะไอ้พวกที่ไม่กินจะรอดแต่รอบล่าสุดกินทุกตัวใช่ไหม ยกเว้นแซทเทิล เอาละทีนี้เดี๋ยวคุยต่อก่อนพอมันไม่กินพวกกินผลไม้ปีศาจอ่ะ1โดนตีแรงขึ้น2ลดความเสียหายคาดว่า 50% หลังๆมา EX 50% ทั้งหมดนะครับไม่มี30น้อย ยากมากคือกินผลไม้ปีศาจปุ๊บ 50% มึงเอาไปเลยเท่ากับว่า patch ไหนก็ตาม คือวันพีซเนี่ย มันกินผลไม้ปีศาจแทบยกเกมอยู่แล้วไอ้พวกที่ไม่กินอ่ะแชงกราฟไหม <laughs> คือ อ่ะก็อดวัลเล่ก็อดวัลเล่มีไม่กินนะใครอ่ะล็อกใครกะ โรเจอร์แม่งก็ไม่กินอีกอ่ะเห็นป่ะคือมันอาจจะเล่นไม่ได้ในตอนที่ก็อดวัลเล่ผมคาดว่าเกมมันน่าจะจัดการอย่างนั้นมาให้ก็คือ ผลไม้ปีศาจโดนก่อนในช่วงนี้แล้วพอช่วงก็อดวัลเล่มาเนี่ยหนวดดำอ่ะจะเล่นไม่ได้ แต่หลังจาก8ปีหรือก็อดวัลเล่มาเมื่อไหร่ก่อนเอลบัฟน่าจะครึ่งปีก็อดวัลเล่น่าจะ8ปีถ้าเกิดว่าถ้าคิดเป็นตาม rate นี้จริงๆหนวดดำ1ปีเต็มคุ้ม มัน คือแค่1ปีก็คุ้มแล้วอ่ะคุณไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย อันเนี้ยโคตรคุ้มเลยนะโอเคต่อมาหนวดดำจะเป็นตัวละครที่กับ attacker ไอ้ตรงเนี้ยตัดออกไปก่อนนะแต่ที่มันจะมีอ่ะคือแบบ ล้มลงเด้งเลือด เพื่อนๆนึกสภาพดู หากเราไปนึกถึงแซทเทิลที่เราว่าโหแม่งถึกจังว่าแม่งตีไม่ค่อยเข้าเลยแม่งอะไรเงี้ยที่เราบ่นๆกันอะประเด็นก็คือว่าแซทเทิลเนี่ยมันจะเด้งเลือดก็ต่อเมื่อมีคนดึงธงใช่ไหมส่วนผมอะผมเล่นเป็นอยู่แล้ว เราเล่นนิกะเนาะผมไม่ดึงธงเลยเจอแซทเทิลผมไม่มีทางดึงเลย skill แล้ว skill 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 warp ไปตรงอื่นหันมา skill skill วนแค่นี้ผมจะไม่ดึงธงเลยเว้ยเพื่อที่ว่าให้แม่งตายได้เร็วที่สุดยิ่งคุณดึงธงแค่ไหนเลือดแม่งยิ่งเด้งแค่นั้นเท่ากับว่าคุณห้ามดึงธงเลยเพราะถ้าดึงเมื่อไหร่อ่ะ skill มันจะย่นใช่ไหมแล้วก็มันจะได้ในส่วนของ skill 2ไวขึ้นด้วยเนี่ยเห็นป่ะฟื้นฟู30 20% เนี่ยเห็นป่ะ skill 2 30ดังนั้นตอนเจอแซทเทิลผมจะไม่ดึงเลยเว้ยแต่ปัญหาคือหนวดดำอ่ะมันจะไม่นับที่ดึง มันนับที่ล้ม คุณลองนึกภาพแซทเทิลทุกครั้งที่ล้มแล้วเลือดเด้ง 30% ดิสมมุติถ้ากลับกันอย่างเงี้ยนิกะฆ่าไม่ได้แล้วนะเพราะว่าตีอ่ะก็แทบไม่เข้าอยู่แล้ว ถูกปะนั่นแหละครับมันเลยมีปัญหาไงเคลียร์นะแต่ว่าแซทเทิลเนี่ยที่มันมีปัญหากับอย่างตัวละครอย่างคิสรุเพราะว่าใช่แม้ว่ามันมีเพิ่ม def ก็จริงแต่มัน shield ซึ่งคิสรุไม่มี shield ครับ มันเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรไงแต่อย่างหนวดดำไม่ใช่ครับคือคุณจะกินผลไม้ปีศาจเท่านั้นแหละแม่งถึกเลยที่เหลือเนี่ย def อ่ะค่อยไปลุ้นว่ามันจะแต่ผมกลัวนะ กลัวมากด้วยกลัวกลัวเลยอะ แต่มันไม่มานานแล้วไงเลยคิดว่าน่าจะใช่ไคโด น่าจะใช่ในที่นี้คือผมไม่รู้หรอกอาจจะเติมเกจอาจจะโดนตีอาจจะ skill อาจจะอันนั้นอีกเรื่องแต่สิ่งที่มันจะเป็นน่ะโคตรกลัว จัดจัดเลยอะคือตรงนี้ คือทุกครั้งที่มันเติมเกจได้เห็นไหมว่าโจมตีแม่งเพิ่มได้ถึง50 def 70กลัวตรงนี้ ผมกลัวมากตรงนี้กลัวแบบกลัวจัดๆเลย โอเคแต่มันจะต่อเพิ่มก็คือไอ้ลดความเสียหายเนี่ยมันจะมีเพิ่มและที่น่ากลัวกว่านั้นอ่ะเอางี้ คุณลองนึกภาพไคโดนะปัจจุบันเลยนะแต่มีลบพวกเพิ่มพารามิเตอร์โจมตีอ่ะ นั่นแหละจะอยู่ในหนวดดำก็คือมันจะเป็นไคโดโล่นี่แหละแต่อัปเกรด ที่ผมคิดไว้นะเนี่ยคือหนวดดำกันสถานะมี def มีโจมตีมีเก่งกับพวกกินผลไม้ปีศาจมีลบพารามิเตอร์จบเลยไม่ต้องพูดเยอะคือมาโอ้โห เก่งชิบหายโอเคเนาะก็ผมสรุปเป็นประมาณนี้แล้วกันก็ไม่อยากให้พลาดสำหรับตอนต้นปีแล้วกันนะแล้วถ้าถามอย่างเงี้ยตัวรอกับตัวหนวดดำจะเอาใครถ้าผมตอบตอนนี้เหรอหนวดดำ ตอบตามตรงเลยถ้าให้เลือกนะเอาหนวดดำแน่นอน 100% เลยยกเว้นมา2เด้งเนาะแต่จากที่ดูเหมือนรอมาตัวแรกถ้าไปเทียบกับตอนแม่ใหญ่มาเทียบหลักการเดียวกันนะเทียบหลักการเดียวกันก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีคิงวิ่งมา พอคิงวิ่งเสร็จปุ๊บแม่ใหญ่มาเลย คิดว่าหลักการเดียวกันอันเนี้ยเมปโป้มาแล้วไม่เกิน2สัปดาห์ มาแล้วก็คือเมปโป้เข้าสัปดาห์หน้าใช่ไหม2สัปดาห์ก็สิ้นเดือนพอดีพอสิ้นเดือนก็คือรอเข้าเลยแล้วก็หนวดดำจะมาตัวที่2ส่วนตัวที่3ก็ไปลุ้นอีกทีว่าจะเป็นตัวอะไรเนาะโอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะหวังว่าน่าจะเห็นภาพกันแบบคร่าวๆแล้วสำหรับในรอบนี้แต่ว่าตัวที่เหลือจะเป็นอะไรต่อก็ค่อยว่ากันนะย้ำอีกทีรอหนวดดำลุงม้าคอสกิลแล้วก็ ลูฟี่บอลแต่ลูฟี่บอลนี่ยากว่ะ <laughs> ยาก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 โอเคก็สรุปเป็นประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆ